สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ และก็ลูกค้าของเราทุกท่านนะคะ วันนี้เราพบกันอีกแล้วค่ะกับ AEY Auto Import นะคะ วันนี้เอจะพาทุกท่านนะคะ มาพบกับรถของเรานะคะ ทั้ง 3 อาคารเลย และก็ที่สาขาโคราชด้วยนะคะ ว่าเรามีรถอะไรกันให้จับจองกันอยู่นะตอนนี้นะคะ พร้อมกับเดี๋ยวเราจะมาให้ทุกท่านชมกับมาตรการนะคะ รักษาความปลอดภัยของเรานั่นเองนะคะ ว่าในขั้นตอนของการที่เรารักษาความปลอดภัยในช่วงของโควิดตอนนี้นะคะ เรามีมาตรการยังไงกันบ้างนะคะ เริ่มต้นเลยนะคะ จากการที่ในขณะที่เราพูดไปเราจะพาชมรถไปด้วยกันพร้อมๆกันเลยนะคะ ทุกท่านนี่เลยนะคะ เริ่มต้นนะคะ จากการที่พนักงานของเรานะคะ ทุกคนที่มาทำงานนะคะ เราจะมีการตรวจค่า ATK กันอาทิตย์ละ 2 ครั้งนะคะ และพนักงานของเราทุกคนเนี่ยก่อนที่จะเข้ามาที่โชว์รูม อันดับแรกวัดไข้ค่ะ และเมื่อผ่านแล้วก็เข้าอุโมงค์ฆ่าเชื้อนะคะ ก่อนที่จะเข้ามาที่ทำงานที่โชว์รูม พร้อมกับจะมีสติกเกอร์แปะนะคะ ว่าพนักงานเนี่ยมีการผ่านการคัดกรองการทำงานและทำอย่างนี้ทุกวันนะคะสำหรับการตรวจไข้และตรวจเข้าเครื่องพ่นฆ่าเชื้อนะคะทำให้ลูกค้านะคะมั่นใจได้นะคะว่าพนักงานของเราเนี่ยได้มีการตรวจคัดกรองกันมาอย่างดีนะคะ และก็ต้องขออภัยในความไม่สะดวกสำหรับลูกค้าที่มาทุกท่านด้วยนะคะ คือถ้าลูกค้าเรามาชมรถกันไปเรื่อยๆค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่มาที่เรานะคะเราก็ต้องรบกวนว่าขอให้วัดไข้นะคะ มีการวัดไข้ลงทะเบียนนะคะเข้าอุโมงค์ฆ่าเชื้อนะคะ ก่อนที่จะเข้ามาชมรถที่โชว์รูมของเรา และทุกท่านก็มั่นใจได้อีกเช่นกันค่ะว่า เวลาที่ลูกค้ามาชมรถกันไปแล้วเนี่ยทุกครั้งที่ลูกค้ากลับนะคะ เราจะมีพนักงานนะคะ ฉีดพ่นฆ่าเชื้ออีกครั้งหนึ่งพร้อมกับแม่บ้านนะคะ ที่คอยหมั่นทำความสะอาดนะคะ พื้นที่รับรองอยู่ตลอดเวลานั่นเองค่ะ พร้อมที่รับรองนะคะ จะเป็นสัดส่วนนะคะ แล้วก็นั่งพูดคุยกันผ่านฉากกั้นกลางนะคะ แล้วเราก็จะมีเครื่องฟอกอากาศทุกจุดเลยค่ะ
และทุกเย็นเราจะมีการพ่นฆ่าเชื้อโรคที่โชว์รูมกันทุกวันค่ะ
เอาละค่ะมาชมนะคะสำหรับอันนี้เป็นอาคาร 2 นะคะ รถที่เรามีให้ชมพร้อมจับจองได้เลยนะคะ มีสต็อกรถแน่นๆ ในขณะที่ณเวลานี้หลายๆที่รถขาดตลาดกันนั่นเองค่ะ ชมเลยค่ะ เอาผาดก็แน่นๆ จุกๆนะคะ ที่ไหนไม่มีรถนะคะ นึกถึงเราค่ะ AEY Auto Import นั่นเอง เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมรถบนอาคารหนึ่งกันนะคะ สำหรับนี้นะคะก็จะเป็นสาขาที่โคราชนะคะ ที่โคราชเราก็จะมีทั้งโชว์รูมรถยนต์นะคะ พร้อมด้วยศูนย์บริการที่จะไว้ดูแลพี่น้องชาวภาคอีสานที่รักของเรานั่นเองค่ะ สำหรับอาคารนี้นะคะก็จะเป็นอาคาร 3 นะคะ ซึ่งจะมีรถพวกซุปเปอร์คาร์จอดโชว์นะคะรถนำเข้าหรูที่หลายคนใฝ่ฝันนั่นเอง เป็นยังไงคะ เห็นรถบนโชว์รูม เห็นรถของเราไหมคะ สต็อกรถแน่นๆเลยนะคะ จุกๆกันไปเลยค่ะ และตรงนี้นะคะจะเป็นห้องติดตั้งพวกชุดตกแต่งด้วยนะคะ เราจะมีแยกสัดส่วนกันอย่างชัดเจนนะคะ นี่เลยค่ะนะคะ แล้วก็ Corvette Stingray เราก็มีนะคะ และรถมือสองคุณภาพที่เอกการันตีด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็มีนางแมวยั่วสวัสดด้วยไหนท่าไหน เอาละค่ะนะคะโชว์รูมนะคะของเรานะคะ AEY Auto Import นะคะสำนักงานใหญ่กรุงเทพเราตั้งอยู่ที่รามอินทรากม 14 ใกล้แยกมีนบุรีนั่นเองนะคะ เบอร์โทรค่ะ 025874666 หรือ 086 668 1999 นะคะ และถ้าโชว์รูมของที่โคราชเราอยู่ที่ถนนมิตรภาพนะคะ อยู่ข้างๆติดกับสถานีขนส่งโคราชนั่นเองนะคะสำหรับพี่น้องชาวภาคอีสานและชาวโคราชที่รักนะคะ ไม่ต้องเดินทางไกลมาให้เสี่ยงนะคะ ก็ไปชมรถใกล้ๆกันได้ที่โคราชนั่นเองค่ะ ก็บอกแล้วนะคะทุกอย่างนะคะเอใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆนะคะ ในช่วงนี้ก็ สถานการณ์ไวรัสโควิดที่ระบาดอยู่ ก็ขอให้ทุกคนนะคะอากาศอย่าตกนะคะ ไปไหนมาไหนก็ระมัดระวังนิดนึงนะคะ แล้วก็ ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโรคร้ายโควิดกันนั่นเองนะคะค่ะ มาชมรถกันได้นะคะ ของเราที่นี่โชว์รูมใหญ่กว้างขวาง พร้อมมีท่านสามารถที่จะรักษาระยะห่างได้นั่นเองค่ะ โชว์รูมใหญ่มากนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ลาเท่านี้ก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ